ไปแล้วหัวทีมันคันนู่
มาร์คอัพฉ่ำวาว ครีมกันแดด ที่ใครๆต้องถามหา ประกอบด้วยวิตามิน บี บี สาม เมือกหอยทาก วิตามิน อี คอลลาเจนจากปลาทะเล มีเครื่องหมายเวชสำอาง ใช้แล้วปลอดภัย ผิวสดใสขึ้นนะครับ ต้องใช้มาประมาณสามวันแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าดีแล้วก็จะบอกต่อครับผม มีขายที่ห้างวัดสันนะครับ ราคาหลอดละสองร้อยเก้าสิบนะของเรามีแบบนี้นะครับ ขายตลับละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ใครต้องการที่จะรับตัวแทนนะครับ ห้ากระปุกสามร้อยห้าสิบบาทครับ ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ